สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินนะครับเนื้อที่ สิบ ไร่นะครับ บ้านสระโพนทองตำบลสระโพนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ รายละเอียดแปลงนี้นะครับ เชิญรับชมรับฟังข้อมูลกันได้เลยนะฮะที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ อย่างที่สองนะครับที่ดินแปลงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน มีไฟฟ้าประปานะครับผมแล้วก็ห่างจากถนนลาดยางนะครับ ที่จะเข้าบ้านสระโพนทองนะครับ แค่ สองร้อย เมตรนะครับ นี่ครับทางด้านถนนด้านหน้าที่ดินนะครับ ตรงไปแล้วก็โค้งขวาก็จะไปจะหลดกับถนนลาดยางกับคอนกรีตตรงบ้านสระทางเข้าบ้านสระโพนทองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่มีสระนะครับ แล้วก็มีเถียงนาหลังนึง แล้วก็เจาะน้ำบาดาลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่ไร่ที่สวนนะครับ แปลงข้างเคียงแปลงติดกันนะครับ ก็จะทำไร่ทำสวนนะครับ มีปลูกทุเรียนบ้างปะปายนะครับ ลมแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็แรงทั้งวัน <laughs> แล้วถามชาวบ้านแถวนี้มา เขาบอกว่าหลังบ่ายสองมาเนี่ย ลมจะแรงมากๆเลยนะครับ ตลอดทั้งปีเลย เป็นลมแบบลมเย็นสบายนะครับ ถ้ามีปลูกต้นไม้ไว้ มีร่มเงา หรือว่ามีร่มไม้นะครับ ไว้ล้อมรอบบ้านเนี่ย อากาศดีนะครับ เย็นสบายเลย นี่ครับ ที่ดินเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งที่ติดทางสาธารณะหรือว่าด้านหน้าของหยาตอนนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตรนะครับ ถ้าหันหน้าเข้าที่ดิน ฝั่งขวาลึก เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ฝั่งซ้ายลึก หนึ่งร้อย เมตรครับ ด้านในกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรนะครับ ที่ดินจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ กึ่งกึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับ ที่ตรงเข้าไป เดี๋ยวพาเลี้ยวเข้ามาดู รูปภาพกับข้อมูลด้านในกันนะครับ ครับ อันนี้เป็นแนวเขตนะครับ จะชี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ภายในรัศมีนะครับ สอง กิโลเมตรนะครับ จะมีตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อนะครับ โรงเรียนนะครับส่วนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ ของส้มกบนะครับ จะห่างไป สี่ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สิบ นาทีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในที่ดินนะครับผม ที่ดินนะครับ เสมอถนนทุกจุดเลยนะครับ หน้ากว้างมากๆนะครับ ถ้าเกิดวิ่งเข้าเมืองชัยภูมินะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบหก นาทีครับ อ๋อที่ดินแปลงนี้นะครับตกไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนื้อที่ สิบ ไร่นะครับยกแปลงล้านสองนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า นัดเข้าไปดูที่ได้นะครับหรือจะหรือสะดวกเข้าไปดูเองก็ได้ครับผม ก็ขอจบการรีวิวแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ